ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่พอ ฟังเรื่องราวของคุณยายท่านนี้แล้วเนี่ยคุณท็อฟฟี่ต้องบอกเลยนะว่าน้ำตาแทบไหลค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเป็นเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งคุณท็อฟฟี่นะคะคุณยายท่านนี้เนี่ยนะคะมันหดหู่ใจมากเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
คือคุณยายท่านนี้เนี่ยอาศัยอยู่ริมถนนนาเกลือนะ
ค่ะ
ใกล้กับ แยกไฟแดงซอยโพธิสาร อืมนะคะที่นาเกลือบางละมุง คือถ้าใครเอ่ยชื่อแบบนี้เนี่ยหลายคนก็รู้จักกันดี ที่นั่นมีหญิงชราคนหนึ่งออกมานั่งขอทานอยู่บนฟุตบาทซึ่งเป็นที่วัดเวทนามาก
ค่ะ
และปรากฏว่าไงเท้าทั้งสองข้างนั้นเนี่ยมีบาดแผลค่ะ แล้วก็ นะคะ ปรากฏว่า ก็มีการพบเห็นว่ามีอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาคนหนึ่งเป็นเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี
ค่ะ
แต่การสอบถามนี้ชื่อว่าน้องจูเนียร์ น้องจูเนียร์เนี่ยมาปฐมพยาบาลล้างแผลให้กับคุณยายท่านนี้เนี่ยเป็นประจำทุกวัน ผู้สื่อข่าวเองก็เลยเข้าไปสอบถามว่า
อืม
ทำไมน้องจูเนียร์ถึงเดินทางมาหาคุณยายทุกวันล่ะ
ค่ะ
น้องจูเนียร์บอกว่าสงสาร พอได้เข้าไปดูที่เท้าของคุณยายนะคุณท็อฟฟี่ดิฉันเห็นก็น้ำตาแทบไหลอ่ะ คือคุณยายเนี่ยแกเป็นโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานคุณท็อฟฟี่ก็รู้อยู่ คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยถ้าไม่รักษาแผลเนี่ยให้
ค่ะ อืม
เอ่อหายหรือว่าถ้าไม่รักษาแผลให้ดี คุณอาจจะเท้าเน่าได้ถูกตัดเท้าได้ ปรากฏว่านิ้วเท้าของคุณยายเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มที่จะเอ่อ กุดเข้าไปทุกทีอ่ะ เพราะเป็นแผล
อืม
สอบถามนะคะคุณยายท่านนี้ชื่อ คุณยายหนูจันทร์วัยเจ็ดสิบสามปีเป็นชาวมหาสารคามเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่าตนเองป่วยเป็นโรคเบาหวาน มีแผลที่เท้าเจ็บปวดจนทนไม่ไหวจะให้หมอตัดก็ต้องรอญาติมาเซ็นยินยอมแต่คุณท็อฟฟี่ ลูกไม่มาเซ็นยินยอม
อืม
คุณยายก็เลยต้องใช้กรรไกรตัด ตัวเองโดยค่อยๆตัดเล็มที่นิ้วเท้าทีละนิด จนเมื่อเจอที่เป็นกระดูก ก็ออกแรงตัดจนหมดสิบนิ้วเพื่อให้ความเจ็บปวดทุเลาลงจึงเกิดแผลขึ้น ส่วนคุณยายมีลูกทั้งหมดสี่คนแยกย้ายกันไปทำงานต่างจังหวัด มีหนึ่งคนถูกจับนะคะรับโทษอยู่
ค่ะ
ตัวเองอาศัยอยู่ในบ้านร้างกับลูกเขยสองคนซึ่งเมื่อก่อนลูกๆก็เคยส่งเสียงดูมาแต่ช่วงหลังไม่ได้ส่งเงินมาเลยเพราะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ปัญหาเศรษฐกิจคุณยายก็เลยได้แต่ ทำอะไรรู้ไหมคะ นั่งขอทานนะคะ นั่งขอทานอยู่ทุกวันนี้นะคะ
อืม
คุณเป็นที่น่าเวทนามากนะคะ เพราะว่าคุณยาย คุณยายท่านนี้เนี่ยนะคะ แก คือลูกสี่คนน่ะ คนหนึ่งรับโทษอยู่เรือนจำ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าอีกสามคนเนี่ย คุณท็อฟฟี่ กลายเป็นว่าคุณยายไม่มีคนเลี้ยงดูค่ะ
อ่ะ
แม่คนเดียวเลี้ยงลูกได้ แต่ลูกคนเดียว ลูกสามคนขออภัย เลี้ยงแม่ไม่ได้ แล้วปรากฏว่าพอไม่มีคนมาเซ็นเอกสารให้นะคะ คุณท็อฟฟี่
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ผ่าตัดหรือว่าไม่สามารถที่จะ คุณหมอก็เลยไม่สามารถที่จะรักษาได้
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีลูกเซ็นยินยอมให้ นี่แหละค่ะ
โอ้
คือเรื่องเศร้าของสังคมไทยตอนนี้
ฉันฉันเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องพวกนี้มากเลยอ่ะ ฉันบอกตามตรงนะ
อืม
คุณผู้ฟังนะ
ค่ะ ค่ะ
คือสังคมเราเนี่ย เจอแบบเนี้ยเยอะมากเลย เอาเบื้องต้นแบบนี้ก่อนแล้วกัน
อืม
คุณยายอยู่แถวไหนคะคุณพี่ลิลลี่
คุณยายอยู่ที่ซอยโพธิสารที่ เอ่อ พัทยา
พัทยาเนาะ เอ่
อืม
อ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงเกี่ยวกับการพัฒนามนุษย์นะคะ
ค่ะ
หรือใครก็ตามในพื้นที่วิงวอนละค่ะ ถ้าได้ยินเสียงจากสื่อมวลชนจากเราสองคนจากทอฟฟี่จากพี่ลิลลี่ จากสถานีวิทยุ
อืม
FM หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เข้าไปช่วยเหลือนะคะ เข้าไปช่วยเหลือให้การดูแลเบื้องต้นกับคุณยายหน่อยนะคะ ส่วนเสียงของเราสองคนจะดังไปถึงหัวอกของคนเป็นลูก สามคนที่ไม่ได้ติดคุกเนี่ยนะคะ
อืม
คุณอยู่ที่ไหนไม่รู้อ่ะ แต่วันนี้คุณต้องนึกอยู่ในใจว่าคุณมีมีแม่อยู่คนหนึ่ง คุณห่างเหินเข้ามาขนาดไหน คุณละเลยหน้าที่ความเป็นลูก คุณไม่ได้ดูแลแม่คุณมานานแค่ไหนแล้ว ถ้าคุณได้ยินเสียงเราสองคน คุณได้ฟังข่าวนี้ คุณรีบกลับมาหาแม่คุณเถอะค่ะ ดิฉันคิดว่าใครก็ตาม ไม่ว่าใครก็ตามที่จะไปช่วยเหลือแม่คุณ ไม่เท่ากับคนเป็นแม่ได้เห็นหน้าลูก หรือว่าในช่วงชีวิตนี้ที่คนที่เป็นลูกทั้งสามคนที่ได้ฟังเสียงเรา ไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาชีวิตขนาดไหน คุณกำลังตกงานอยู่
ค่ะ
คุณกำลังรู้สึกย่ำแย่กับชีวิตอยู่ สาเหตุอะไรก็ตามที่คุณไม่ได้กลับไปหาแม่คุณ หรือคุณจะไม่มีเงินก็ตาม
อืม
แต่ดิฉันเชื่อว่าคนเป็นแม่ไม่ได้ต้องการอะไร ถ้าจะอด ก็ต้องอดด้วยกันกับแม่เนี่ย ดิฉันคิดว่า มันมีความสุขมากกว่าที่จะให้เขาเนี่ยอยู่คนเดียวโดยลำพังโดยไม่เหลือใครอ่ะ
อืม
นะ วันนี้ลูกๆหลายคนที่ฟังข่าวนี้แล้วไม่ใช่เฉพาะลูกของคุณยายนะคะ ลูกๆหลายคนที่ห่างเหินกับคุณแม่มา บางคนไม่ได้กลับไปเยี่ยมเยียนคุณแม่เลยบางคนไม่ได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ บางคนหายไปเลย ถ้าวันนี้คุณนึกขึ้นได้ว่าคุณยังมีใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างหลังคุณแล้วคุณลืมเขามานานแล้วอยากจะให้เสียงของเราสองคน กระทบจิตใจของคุณและนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณ ยังจะมีโอกาสกลับไปหาเขา
อืม
ยังมีหลายคนที่มีไม่มีโอกาสที่จะกลับไปดูแลบุพการีผู้มีพระคุณเพราะว่าไม่มีโอกาสแล้ว และถ้าวันนี้คุณฟังเสียงเราคุณยังคิดว่าคุณยังมีโอกาสอยู่ดิฉันอยากจะให้วันหยุดยาวนี้ทั้งสี่วัน ที่เป็นวันที่ คุณอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนคุณอาจจะไม่ได้ไปเลิงล่าแต่คุณต้องคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังคุณนะคะ กลับไป
ลองฟังเสียงคุณยายหน่อยไหมคะ คุณท็อฟฟี่ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนี่ย
โอ้ ยายมานั่งขอตังค์นี่พูดตรงๆเลย เพราะว่ายายเดินแล้วมันมันมันจะปวดแล้วมันจะไอ้นี้ก็เลยไม่ได้ไปไหนก็เลย มานั่งเล่นเจ้าของบ้านก็ให้มานั่งก็บอกว่ายายมานั่งเล่นอยู่นี่เถอะ
เหรอ แล้วยายไม่มีลูกมีเต้าเหรอ
ไม่ มีลูกตั้งสี่คน
แล้วลูกทำงานอะไรอ่ะ
ไอ้ในกรุงเทพเขาก็ทำงานโรงงานนั่นแหละแต่ทีนี้ไอ้ว่ามันไม่สะดวกก็เลยว่าคนนี้มัน เขาเช่าบ้านตั้งนานแล้วก็เลยว่ามาอยู่อาศัยเขา
แล้วเขาไม่ได้ส่งเงินส่งทองให้เลยเหรอ
อืม แต่ก่อนเขาก็ส่งอยู่พักนี้ก็อย่างว่าเนี่ยก็เรื่องโควิดเขาก็ไม่ส่ง
คุณท็อฟฟี่ขอบคุณคมชัดลึกด้วยนะคะที่
ค่ะ
เป็นสื่อกลางให้นะคะหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะที่ช่วยเป็นสื่อกลางสะท้อนมาให้ ดู คุณท็อฟฟี่เราเศร้าเนาะจริงๆเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงคุณแม่ที่บ้านอืมเดี๋ยวต้องรีบไปหานะคะ
ค่ะ โอเค